ครับวันนี้เราจะไปทำบุญที่วัดด่านประชากรนะครับเข้ามาในวัดปุ๊บเนี่ยครับก็ขับตรงมาเลยนะครับแต่ไปเจอที่ศาลา ของ พ่อ ท่านพ่อในกุฏนะครับแล้วก็อาจารย์ หลวงพ่อแดงนโมแล้วก็หลวงพ่อแดงศรีกลิมนะครับ เข้ามานะครับก็ขับตรงไปเลยนะขับตรงไปเลยปุ๊บก็ จอดรถไลลาคลิปก็นำพวงมาลัยดอกไม้นะครับทั้งหมดพวงมาลัยสามพวงนะครับเงินทำบุญเหมือนเดิมนะครับเขียนตามรอยบุญเลยนะครับแล้วก็สังฆทานนะครับเข้ามาปุ๊บก็มาจุดธูปเทียนไหว้พระไหว้ที่ไหว้พระอรหังสัมมาเสโสอิติปิโสชยันโตเรียบร้อยยกพานขึ้นเชิญบรรพบุรุษครูหมอมาร่วมอนุโมทนาในการทำบุญในครั้งนี้นะครับรูปที่ท่านเห็นคือพ่อท่านในกรุนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับข้างหลังเป็นโกศสรีระของท่านนะครับเป็นกระดูกท่านนะครับเรามาขอลาภขอพรให้เราอยู่ดีมีสุข